อ้าวบัดนี้ ตั้งนะโมขึ้นพร้อมๆกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาว่าตามกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อดวงวิญญาณ ของคุณพ่อกองแจ่มแจ้ง ขอดวงวิญญาณท่าน จงได้อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถินสาธุสาธุสาธุแล้วค่ะเตเทพเจ้าเราเทวาทุกทุกสั้นทุกทุกพุ่มทุกทุกพระองค์มีลุกขะเทวดาพุ่มะเทวดาอากาศเทวดามเหสักหักบานอากเมืองพระพุ่มเจ้าที่เจ้าทางในสถานที่นี้แห่งนี้บริเวณบ้านแห่งนี้ขอ จงได้เปิดป่องเปิดทางดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อกองแจ่มแจ้งจงได้เข้ามาอนุโมทนาในกองบุญกองกุศลน้ำลูกน้ำหลานน้ำญาติพี่น้องสืบต่อไปเมื่ออนุโมทนาแล้ว ดวงวิญญาณของคุณพ่อรับส่วนบุญส่วนกุศล แล้วกินข้าวกินปลาน้ำลูกน้ำเต่ารับจตุปัจจัยทายธรรมทายทานแล้วหากว่า ตกทุกข์อยู่ก็ขอให้ได้พ้นจากทุกข์หากเป็นว่าถึงสุขให้ได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสมมโนไม่ใจปรารถนาของลูกหลานคณะเจ้าภาพบุตรธิดาทุกผู้ทุกคนทุกท่านทุกคนทุกตัวทุกตนก็ข้าเทิน มุง บาดนี้นะ ตอนนี้ นะ เสียงดนตรีประโคม ของ น้ำตาลูกไหลนอง นอง มา คิดฮอดอีพ่อ กูเด้ นอ น้ำตาอังอยู่ในคอคิดเห็นข่าวแต่ก่อนกี่คราวที่ได้อยู่ดอม ลูกเต้าได้ยอม ม ในหอมล้อมปรากฏว่าสิมีสุขเม่นสิจนหรือทนทุกข์กะสิ้นใจใส่เกียงพ่อแม่มีเพียนเลี้ยงนะเสียนดีใจว่ากว่าปุนมือนี้หนอ คุณพ่อกองได้หมดบุญนะคือนี้ไกล ตายจากเลวคือเงินนางเป่าเป็นนอพ่อน้อมนะบาดผู้เพิ่นไปให้ก็ยังหูจักกลับบาดผู้เพิ่นไปนะ ก็ยังหูจักโคงโงขึ้นมา มองเก้าผู้เพิ่นไปล่าเนื้อยังมีมือได้ไว้ นะบาดว่าพอกองนี่ละน้อมเนื้อ เจ้าได้ตายจากเลว ไป เลย ไปเลย บ่คงเตา ลูกสาวคิดนอดลายลูกชายคิดทอดเจ้า พวกลูกลูกหลานหลานคิดนอดเจ้าทุกแรงเศร้าได้จมหา มือนี้น้อ ลูกและหลานญาติพี่น้องนี่ละนะได้สร้างก่อนกองบุญ เพื่อเป็นทุนติดตามสนองเมื่อไปซอยนะโยมลงทุนบ่มินหน่อยเพื่อบังผลนั้นยิ่งใหญ่อุทิศทานส่วนดวงใจ ให้ไปถึงดวงวิญญาณคุณพ่อกองนะแจ่มแจ้งนี่ละนะผู้ที่ตายจากไปแล้วบ่มีมือสิตาวคืนนะ ลูกและหลานญาติพี่น้องทั้งหลายก็ได้ให้สะอื่น ก็ได้ให้น้อสะอื่นฝืนน้ำตรองคิดจิตละเมอควันกัง สร้างปล่อยเงินให้เป็นมางมองน้ำทางไม่เห็นจอย แม่นคอยไปก็ได้เปล่าเด้ลมคิดเห็นตั้งแต่หน้าคุณพ่อกองยุดเจ้า เจ้าบ่มีมือเสียหาย นะมือนี่น้องและอายบุตรรักทั้งหลายความบุตรีบุตตาคณะญาติละมวลมิตรได้ร่วมบุญในวันนี้นะ มีแนวใดบ่เพียงจอยคอยทำบุญหนุนส่ง ดวงวิญญาณคุณพ่อกองเจ้มแจ้งสิวปาหรืออยู่ดงเจ้าไปลงโคคอยคอยให้หน้าว่าตาวคืน ดวงวิญญาณ ไปยืนให้ ไปยืน ยืน อยู่กลางป่า กลับมาสามมือนี่มาทอนอย่าอยู่นั้นนะ ว่ามา เด้อ
มาเด้อ
มา เด้อ ดวงวิญญาณคุณพ่อกองแจ่มแจ้งนี่ละนามเจ้าอย่าไปลงเกอละเมื่อไปเอ้ยให้คืนเต้า ดวงวิญญาณพ่อกองเจ้านี่ละไปหมอบอยู่ป่าไม้กว้างกว้างกลางดงดาวให้เต้าคืน ดวงวิญญาณไปยืนให้อยู่ในดงเอ้ยปงป่ากลับขึ้นมาสามมือนี้กองบุญทาเจ้าอยู่เยือนมาหอดห่วยให้เจ้ากายกว่ามามาหอดหน้าเจ้าอย่าสนก่อเข่ามาหอดเราเจ้าอย่าได้กลัวยันดอกฝูงพิม อีกถึงฝูงชะนีก็อยู่ในดวงดาว เชิญพ่อมา มากินข้าว ผ้าหวาน ลูกหลานเจ้าพันในตกได้ เตียงเด้อพ่อเด้อ
มาเด้อ มากินข้าวกินปลานำลูกนำเต้าเด้
มีทั้งแกงและก้อยอีกหวานสมดอกมากลาย
อ
มาบังน้องมา เบิ่งอายบุตรรักดอกทั้งหลายมีบุตรีและบุตตาคณะญาติมวลมิตรได้ร่วมบุญในวันนี้ นี่ล่ะ น้อง หากเป็นดวงวิญญาณ พ่อกองนี้ละบ่มา พ่อพระอินทร์เพิ่นสิใส่แสใหญ่ๆไว้ประกำมาถลำราวี ขันต้อยหลังตีก้นตกสนมให้เจ้ามนตกตมไม่บุออกตกจอกแหน่เจ้าดันดันนาพาทง หรือพ่อกองไปเลี้ยงสร้างอยู่ก่อไผ่น้ำนาบุปาคาบาปาเล่าให้ตาวมาไว้ดันเม็นสิมีผู้เขาขันเครือเตาวันมาดึงจองเม็นสิมี เสียกผู้คองหลุดพ้นจากนี้หรือเจ้าไปใส่นี่อยู่กลางเราน้ำเจ้าโถ เม็นกา ตวนเม็นคาโศ ลูกหลานนี่สิไทยเอานพ น้อง ผู้มีฝ่ายกะลุกขึ้นผูกได้เด้อ ผู้มีเงินกะเตรียมใส่ยามเด้อ ผู้บ่มีกะผูกได้เด้อ อืมเอาสาธุลุกขึ้นลุกขึ้นเลย พาดแขนพระคุณเจ้า หรือสิอนุโมทนาบุญอนุโมทนาท่าน ใส่ใน ผ้าเว้นของอีพอกะได้เด้ อย่ามนั้นเพิ่นกะสิแจกกันคือเก่านั่นล่ะ ว่ามา เด้อ มา เด้อ ดวงวิญญาณคุณพ่อกองเจมแจ้งนี่ละน้อง เดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเครือญาติและมวลมิตรได้ทำจิตเป็นกุศลทุกๆคนได้เตรียมพร้อมเป็นของกินของใส่ หรือที่นอนดอกหมอนเสือพริกและเกลือเขาและน้ำของ ใส่ ได้แต่งทานนะ มีถ้วยจานหรือซ้อน ขันโตสามได้เตรียมไว้ ดอกสากอน โอ้ยเดน้อง ในตอนนี้ดวงวิญญาณคุณพ่อกองเจมแจงกสิมาอยู่สอนมาเนายังรับส่วนบุญ นะ พ่อเอ้ยพ่อ ทุกวันคืนหิวข้าว สิเหงา เสิร์อยู่ผู้เดียวนี่บ้านไปเอ้ย ลายมือเป็นเดือนปีได้พ้นผ่านกินอาหารจากลูกเต้ายามเอาเข้ามาส่งเพียน นี่ล่ะ น้อง มือนี่มาเที่ยวเล่น ถ้ารอรับผลทาน เด้อพ่อกองเด้อ โอ้ยเด้อน้อ พวกลูกหลานทั้งหลายพี่น้องเฮา ทั้ พี่นะ นี่ล่ะเนาะ ตกลงกันดีแล้ว ตกลงดีเห็นพร้อม ได้จัดงานทำบุญส่ง อุทิศส่วนบุญส่วนพลาอาตมาพระอาจารย์มหามนตรีจึงได้จำเรียกเอิญ เรียกเอาดวงวิญญาณพอกองแจ่มแจ้งนี่ละมา เนาอย่างขันอยู่น้ำ นี่ละเนาะ พ่อกองเอ้ยญาติพี่น้องทุกๆท่านนะให้มาตอนอย่าอยู่เสยว่ามาเด้อ ดวงวิญญา
เอิ้นซอยกันเด้
ณ
อเอิ้นเอาซอยกันเด
เอิ้น้เด้อโยมพ่อโยมแม่เด้อลูกหลานก็เอิ้นเอา
อ
วาระสุดท้ายแล้วเด้อนี่เออบ่ได้เฮ็ดอีกบ่ได้ทำอีกบ่ได้เอิ้นให้อีกเด้อบัดนี้เนาะ จักสิมาหรือบ่มาเอิ้นซอยกันดังๆแห้งๆเออใส่ใบแดงๆม่วงๆพร้อมเปิ้นจังสิมาไว้ ว่ามาเด้อ แม่ขั้วมาใส่จักเทียบ่ล่ะแม่ขั้วมาเด้อหัวหน้าแม่ขั้วเด้อ ว่ามาเด้อ ดวงวิญญาณ พ่อ มา กินปลามากินข้าว ผ้าหวานเอ้ย ลูกหลานเจ้า เพิ่นได้ตกเพิ่นได้ แต่งมีทั้งแกง และก็อีกบานสมดอกมากลาย มาเบิ่งน้องเบิ่งไอบุตรรักดอกทั้งหลายทั้งบุตรีและบุตตาคณะญาติมวลมิตรได้ร่วมบุญในวันนี้นะให้พ่อกองแจ่มแจ้งในมาเอาเดี๋ยวนี้ถึงเวลา หยาดน้ำทรง สมประสงค์น้อมาดเมียงวิญญาณ ทาน สู่ สวรรค์เลวละนาง จะ เริญ เดิน ให้อยู่ดี มีเฮงเด้อ เนื้อ น้อยนอน เด บัดนี้ตอนสุดท้ายบัดนี้ตอนสุดท้ายที่มันไม่จะขอลา ทุกคนที่ได้เดินทางมา ทุกคนละที่ได้เดินทางมาเป็นละเวลาสมควรแล้วละเป็นเวลาสมควรแล้วขอให้จงแข็วคลาดปราศจากหมู่เว้นภัยลากายเรือนของตนทุกทุกคนจงละปนมทุกทุกคนจงปนมยกมือขึ้นสิบนิ้วไหว้เนื้อคิวตั้งเทียนทองรับรองกันบูชาไหว้ขอลาองค์พระพุทธทั้งพระธรรมพระสงฆ์พร้อมนอบน้อมผู้มีคุณที่การุณและเมตตา ที่ได้ให้วิชาเป็นปัญญาจงเจริญเป็นปัญญาจงเจริญยกมือขึ้นบายบายยกมือขึ้นบายบายก็บาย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 ก็บาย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 เด้อพอเด้อเด้อเมียเด้อบายบายเด้อเจ้าภาพเด้อ ยกมือขึ้นบายบาย ยกมือขึ้นบายบายเดี๋ยวนี้คำแล้วจะได้จรจากลา หากเมียนโยมมีงานหน้า หากเมียนโยมมีงานหน้าหากมีสัตว์ไทยโทนี่มนพวกฉันเดเดยมเดกะลาเดยมเดเด ยมเดเดเดยมเดเด ยมเดกะเดเดยมเด ตึมตึมตะละลืมตึมตึม สาธุ เทศนามาก่อสมควรเกเวลาก็อำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลจะเลื่อนคุณผลได้รับยศสูงสรรเสริญทุกทิพาราตรีการ ดังรับประทานวิสัชนามาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้เทิน
สาธุ เอาบัดนี้